ยกมือขึ้นครับ
กลัวคุณครูก็กลัว
ไหนใครไม่อยากเป็นแบบนี้
อ่า
นะ ใครไม่อยากเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นเร็ว
อ่ะยกมือยกมือไม่
ผู้ปกครองให้มารับเด็กทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในอาทิตย์นั้นมีเด็กอ่ามีอาการเหมือนกันในสองถึงสามคน ก็แนะนำให้หยุดชั้นเรียนไปก่อน ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจหรือว่ายังสงสัยโทรปรึกษากับหมออนามัยก่อนได้ครับ แต่ถ้าเมื่อเป็นแล้วอ่าให้แนะนำนะครับ ให้ส่งไปที่โรงพยาบาลเนาะเพราะว่าอ่าเชื้อมือเท้าปากเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสนะครับ เพราะที่อนามัยไม่มียาต้านไวรัสนะครับ ให้หมอดูให้แล้วก็
ฟังคุณหมอหน่อย
หมอเขาจะจ่ายยาต้านไวรัสมาให้นะครับ แล้วก็ของเล่นถ้าเป็นไม่ได้ผมแนะนำให้ล้างทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ล้างมือแต่จริงๆวันนี้ก็จะสอนสอนล้างมือเด็กด้วย ไม่รู้ว่าจะมีเวลาสะดวกไหม
ล้างก็ข้างหลัง
แต่พอทันไหม ได้โอเคเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาน้องๆไปล้างมือ
อ่าเด็กล้างยังไง
ล้างล้างล้างเป็นป่ะ
ล้างยังไงล้างมือไหนล้างยังไงเลยที่ปานหน้ามือ
ล้างยังไงล้างยังไง มีมีท่าไหนบ้าง
อ่ะหลังมือ หลังมืออยู่ตรงไหน
อ่าอ่าไหนไหนทำดูเร็วทำดู
ดูสิอ่ะล้างมือเนี่ยเอามือขึ้นมาใครล้าง
ล้างมือยังไงเอ่ย
ล้างมือ
เป็น
ล้างมือยังไง
ล้างยังไงคุณครูสอนน่ะลูก
อ๋อดิวล้างเป็นไหมถ้าล้างไม่เป็นให้ไปหาถูอนามัยนะถูดีๆล้างมือ
ล้างมือยังไง ใครล้างไม่เป็นเดี๋ยวหมอจับฉีดยาเดี๋ยวไปล้างที่อนามัย
อ่าล้างหลังมือด้วยหลังมือ
ยังไง
อ่าถูกานถูการถู
อ่าถูฝ่ามือ
ไม่มาเก็บภาพ
ฝ่ามือเนี่ย
ท่าที่สอง
สวยๆให้
อ่าสองข้างอ่าเห็นไหมเอามือประกบข้างหลัง
อ่า มือประกบด้านหลังทำอย่างนี้เห็นไหม
ถูเลยถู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 บุญยัง
ทำเป็นเปล่า
ไม่รู้น้องเอาลงมาส่งเลยไม่ได้ดู
เรือออกจากรังมา
ไหนคนไหนใช่เปล่า
อ่าดูคุณหมอทำลูกทำตามคุณหมอดู
ถูกเปล่า
รังมาไม่ออก
อ่าตอนนี้ตีกำกำปั้นเร็วอ่ะถูหลังไปเร็ว
อ่าเดียวเร็วเดียวเดียว
อ่ะเร็วเร็ว
เร็วเร็วทำตามคุณหมอนะคุณหมอทำอะไร
อ่าทำอย่างนี้เห็นไหมกำกำปั้นเร็วในฝ่ามือ
อ่า อ่านานะเร็วนานะ
อ่าถูเร็วถูเร็วไอ้ทำเป็นเปล่าเนาะอ่าอะไรนี้อ่าเกาฝ่ามือ
ถ้าคุณหมอสอนเต้นอ่ะเต้นเป็น
เห็นไหม เกาฝ่ามือเปล่าไอ้ทำอย่างนี้เห็นไหมอ่า
ตื่นลูกตื่น ตื่นได้แล้วค่ะตื่น
อยู่ข้าวแล้วมั้งไปเดี๋ยวหมอพาไปล้างมือที่อ่างล้างมือดีกว่านะครับ
คุณหมอพาเต้นน่ะได้อยู่ แต่คุณหมอพาทำอะไรนิ่งเลย
เดี๋ยววันนี้ว่าจะเก็บภาพล้างเครื่องของเล่นด้วยเดี๋ยวมันเวลาน้อย
แวะล้างไปยัง
ไม่เป็นไร
คุณหมอสอนอยู่
หน้ามือหลังมืออ้าวไหนล้างล้างล้างมือให้หมอดูหน่อยเร็วน้ำไม่ไหลทั้งนั้น
น้ำมันไหลเบา เดี๋ยวใจเย็นล้างให้สะอาดก่อนลูกล้างให้สะอาดจะรีบไปไหน
อ้าวอ้าวเอาล้างเร็วล้างยังไง
อ่าน้องกรณ์
ล้างยังไงอ้าวท่าที่หนึ่งอ่าท่าที่สองอ่ะถูหลังมือถูยังไง
กูแล้ว
ใจเย็นเถอะนานะใจเจ้าจะรีบไปไหน
ถูยังไงครับ อ่า เร็วๆถูหลังมืออย่างนี้ อ่าถู นี่นี่ถูอย่างนี้เห็นไหม
เดี๋ยวอย่าพึ่งใจเย็น
เห็นไหม เห็นไหม